ตื่นเช้ามาแล้วมันมันรู้สึกเตี้ยตัวไม่ได้คือมันมันมัน,มน,มนหลังมันแข็งนะคะหลังมันแข็งไปให้หมอตรวจหมอเขาก็เอาไม้อะไรมาเคาะเคาะหัวเข่าอะ่ะแล้วเขาก็เขียนเขียนแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเป็นกระดูกทับเส้นประสาทนะหมอลองกระดูกทับเส้นประสาทก็ต้องเอ็กซเรย์แต่ต้องเอ็กซเรย์ขึ้นไม่เหล็กไฟฟ้านะเอ็กซเรย์แล้วต้องผ่าตัดไหมหมอว่า ก็ต้องก็ต้องผ่าตัดคือเป็นหมอลงกระดูกทับเส้นสาต้องผ่าตัดอย่างเดียวมาหาแม่แล้วก็กินยาที่หมอสั่งแหละพอกินแล้วมันก็ปวดมากขึ้นแล้วก็บอกแม่มันปวดมากขึ้นอ่ะแล้วมันไม่ไหวอ่ะจะไปเอ็กซเรย์นะนะแม่ก็เลยบอกว่าเ๋ยวเพิ่งไปเอาเอาตังค์แปดพันน่ะมาให้แม่เดี๋ยวแม่ไปเอายาดีมาให้เดี๋ยวแม่ไปเอามาให้คือทีแรกก็ ไม่มั่นใจเท่าไหร่แต่แม่บอกว่าเนี่ยแม่เป็นแม่นะแม่ฉันเป็นแม่เธอนะเธอไม่เชื่อฉันแล้วเธอจะเชื่อใครก็กินมาเรื่อยๆอกินมาเรื่อยๆจนก็ไม่ไม่รู้แหละก็คือประมาณน่าจะสองแม่น,น่าจะสองชุดแล้วมันหายไปเองคือหายโดยที่เราไม่รู้ตัวตรงที่ว่าเวลาไปห้างก็ไม่ต้องไม่ต้องพึ่งรถเข็นแต่ว่าดีขึ้นไหมมันดีขึ้นจริงๆค่ะ